อันกับฮันเซล กับม่านหมอก นี่รู้ไหมว่าตัวนี้ตัวอะไร
โอ้ยอันนี้ กระปะ
รู้ไหมอ๋อกับป่าโอ้ยรู้ด้วย
คืออะไรนะอัศนา
กับป่าแปลว่ามีในโรบอก นี่เห็นไหมปลามันว่า
ไม่มี
ไม่มีเหรอแล้วหนูรู้ได้ไงว่านี่คือตัวกับปะ ทำไมรู้อ่ะ ทำไมรู้เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยรู้ได้ไงว่าตัวนี้คือตัวกับปะ ไม่ใช่ว่ามีในโรบอกเหรอ
มันตาโตโต
เออไปจำได้ม่านหมอก ทำไมถึงมีเหรอลูกเพราะว่าน่าจะเป็นที่วิ่งขึ้นของหมอก เพื่อให้หมอกมันอบละมั้งลูกเขาเลยกันฉากไม่งั้นมันก็ไหลออกไปไม่ได้บรรยากาศถูกปะ ยิ่งถ้าตอนดึกเนี่ยอาจจะสวยกว่านี้ ไปเลยเราไปดูกันต่อโอ้ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟนี่เป็นปลาอะไรรู้ไหม อันรู้ไหมเป็นปลาอะไร
ปลาดี
ปลาที่สุภาพที่สุดในโลกเพราะมันจะลงท้ายด้วยปลาคาร์ฟอะไรเอ่ยโถ ขอดูใกล้ๆหน่อยอ่ะ อุ้มอุ้มอ๋ออุ้มอุ้ม นั่นแหละนั่นแหละ
ป้า
ปลาถูกแล้วเอ๊ะมีปลาปีปลาที่ไม่ใช่ปลาคาร์ฟด้วย
ขา
ปลาคราวนี้เราไปดูอย่างอื่นกันต่อ มีให้อาหารปลาด้วยอ๋อ10 บาท อ่ะ20เอาเลย มาดูสิ
อะไร
นี่ไงไปหยิบมาเลยนี่ให้อาหารปลา20 บาท เดี๋ยวรอให้แม่หยิบตังค์ก่อน ไม่เราควรจะให้ตรงนี้เปียกฝนนิดหน่อยปะ เราควรจะเราใส่หมวกใช่ไหมหรือว่ามาให้ตรงนี้คราวนี้เปิดให้น้องอ่ะงั้นก็คงจะต้องเป็นสองอุ้ย เป็นสองแล้วมั้งอ่ะออนเดี๋ยวออนเอามา20 บาท
ฮันเซลอย่าเผลอกินนะ
จำนวนสมาชิกน้องปลาปลาคาร์ฟ13ปลาทองโคเมดแล้วก็ปลาหมูลายเสือเรียบร้อยแล้ว กล่องใส่นี่กล่องแบบไอ้นี่นะกล่องเหมือนที่ญี่ปุ่น
โยนลงอ่ะ
ไม่โยนหรอกลูก นี่ไงนี่ไงเทแล้ว ระวังหลุดมือนะ ระวังหลุดมือ เฮียอันโยนสิลูก ไม่เอาฝามาไว้กับป๊าป๊าก็แล้วกันเขาใช้การคว่ำฝา โห แต่ละตัวอ้วนพีมากเลยอ่ะนึกว่าท้องนะเนี่ย ให้อัดวิดีโอ ก็เดี๋ยวไว้แคปเดี๋ยวไว้แคปเอาหมายถึงว่ามาฝั่งนี้โอเคมาอยู่ตรงนี้แล้ว เอ้ยปลากระโดดเลยปลาดีใจ อร่อยมากครับ
ขอหน่อยฮันเซล
เอ๊ะมันจะมีปลาตัวเมียไหมเนี่ย เพราะทุกตัวมันคราบหมดเลย โอ้เทเก่งมากเลย โชว์เก่งเก่ง เฮียอันเอาเฮียอันช่วยน้องหน่อย อ่าน้องขอคำปรึกษาว่าทำไมเทไม่ออก
หมดแล้ว
เย้ อาเฮียนเอาฝาไปปิด อาเฮียน อันเอ้ยเอาฝาไปปิดแล้วก็ที่ตกอยู่ที่พื้นมันจะเละอ่ะ เอาไงดี
น้ำขวดแม่แม่เก็บ
โอเค
เราไปที่ไหนต่อเด็ก
ว้าว เรากำลังจะหายไปในม่านหมอก เฮ้ยเราหลุดออกมาจากม่านหมอกแล้ว เมื่อกี้เรา หายเข้าไปในม่านหมอกแล้วเราก็ออกมาแล้วระวังแม่พาหลงทางนะ สายหลงสายหลง หุยนี่เราเจอต้นซากุระด้วยเห็นยางนั่นเลยแต่ว่ามีฝนอ่ะมาดูกัน
ไอ้หันระวังลื่นนะอย่าวิ่ง
อ๋อเราเท้าแต่ละคนน่าจะหนึบอยู่นะ อ่ะของอันก็หนึบแหละ ไปเลยแม่ไปนู่นแล้วไปแล้ว อ๋อคำว่าลื่นนี่ทำให้ค้างเลยเหรอลูกไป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  อะไรเอ่ย คำว่าลื่นนี่ทำน้องยืนค้างเลยน้องกลัวลื่น อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ทางขึ้นเดี๋ยวตามแม่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยขึ้น เอ๊ะที่นี่มีรถกอล์ฟรับส่งด้วยนี่เดี๋ยวแม่ไปทางไหนแม่ไปทางนู้นไปเลยนู่นแม่เสื้อแดง <laughs> ไปเลย อุ้ยเราเจอออคโตปัสแล้วเห็นออคโตปัสยัง เออ โอ้ สงสัยนี่คืออะไร เฮียลืมจูงมือน้องน้องก็โวยวาย ว้าวเห็นไหม ต้นซากุระ เอ๋ระวังลื่นนะ เอ๊ะตรงนี้มีไอติมอะไรเนี่ยเหมือนมี3รสชาติเลยนะ อันนี้ใช่ที่เขาเรียกว่ามารุโกะป่ะ อ๋อ ไม่อันนี้เขาจะหมายถึงสีละสีแห่งความมั่งคั่งสีสุขภาพสียืนยาวสีโชคดีสีความเร็ว การเรียนสีแห่งความสำเร็จ เอ้ยนี่ไงเกี่ยวความรักเลย อ่ะบอกเลยบอกชื่อคนที่หลงรักเข้าไปจะสมปรารถนาทุกประการนี่ไง ฮะขอให้ อนันดามีแต่ความโชคดีเนี่ยอนันดาก็พูดไปเลย
อันนั้นมัน
ไออันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้ยังคงเป็นที่ให้อาหารปลาแต่เป็นบ่อใหม่
อันนี้มันลงเองอยู่แล้ว
เพราะจำ นวนปลาไม่เหมือนเดิมละ อุ้ยตรงนี้สวยมากเลย
ก็เหมือนมันเขียนอะไรไว้ที่หนังเลยอันว่ายังไงอ่านออกไหมที่เขียนดำๆมัน
อันนี้เป็นแสด แสดแล้วก็แต้มสีดำ เอ๊ะตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะนอนมัวแต่ไปมองตอนนั้นโอ้โหดูดิ อ้วนเลยเนี่ยเตรียมคลอดแน่เลย ตัดไป ฮันเซล
เซล
เฮียเป็นคนถ่ายแล้วนะ เออ มันว่ายสู้น้ำอยู่แน่เลยเราเห็นปะเห็นคลื่นน้ำไหม ลงดีๆ เอ๋ เออ เอ๋ ใครจะขึ้นลิฟต์นะเราจะขึ้นลิฟต์ไปดูอะไรกันไหม
ป๊า
ไม่เป็นไรแม่อุ้มอะไรจับมือถือ
โอเค
แม่เป็นไรอ่ะถ่ายรูปไว้ทันกับป๊าป๊าถ่ายตูดป๊าป๊า
เรียบร้อยเรียบร้อย
อุ้ยเมื่อกี้หนูไม่ได้ให้แม่อุ้มนะหนูกอดแม่แล้วก็เดินเลย
รอเก่งมากเลยลูกโอ้อันถ้าเราดูข้างบนนี่เยอะมากอันถ่ายเลย
โอ้ยปูนเนี่ย
อุ้ย
เยอะมากว้า
ป้าครับแต่เราไม่ได้ไปดู
ว งั้นเดี๋ยวเราลงไปดูกัน
อุ้ยนารุโกะ
มา
ไอ้ข้าเหรอ
เดี๋ยวขอป๊าป๊าถ่ายแป๊บ มารุโกะแล้วก็อะไรอันนี้มารุโกะยักษ์ ใช่ไหมอันนี้อะไรอ่ะหมีทองเหรอ อะไรเอ่ย เฮียเอาเปิดหมวกขึ้นหน่อยวะหน้าจมหายเลย
มันไม่มีปุ่มหลังมารุโกะเหรอ
อะไร เหรอ อ่ะเตรียมเคาะระฆังมาเลยเดี๋ยวจะเปิดหมวกระฆังป่ะ หนึ่งทีหนึ่งทีพอ เพราะว่าเสียงดังแล้ว เฮ้ยโอ้จิ๋วบอกว่าจิ๋วจะเคาะด้วย นี่คือป้ายอะไร ใช่เพราะตัวมันจาง นี่เลย ส่วนอันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นเลย นี่เห็นไหมมีคนมาขอคำอวยพรอย่างเช่นว่าขอให้หนูได้เป็นคุณหมอ เขียนตอนอายุ5 ขวบค่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว go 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 เอ๊ะ go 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 ไปทางไหนเอ่ย ของเฮียจะเขียนบ้างเหรอลูก ป้ายต้องรอเขาเก็บแล้วมาใหม่อ่ะอันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นกระแสนิยมเขาอาจจะมีป้ายเก็บรวบรวมจุดหนึ่ง แล้วก็เป็นป้ายเขียนขึ้นแขวนรายวันจุดหนึ่งโอเคอาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ได้ อะไรเอ่ยอู้ Exhibition J Park J Park เมื่อไหร่เอ่ย งาน Exhibition แนวคิดการออกแบบ
ถ่ายตอนไม่ฝนตก
ใช่เขาถ่ายตอนไม่ฝนตก และนี่คือการจัดงานเทศกาลในแต่ละปีของเขา
2024
ที่เราอยู่นี่คือว่า J-Park History of J-Park ระหว่างปี 2012 ถึง 2024 แต่ละปีที่ขึ้นเนี่ยลูก 2014 2015 2016 อุ้ยลงไปดูเลย นี่คืออะไรนะฮันเซล ดูซิดูซิอะไรเอ่ย อันนี้อ๋อการแข่งขันหมากล้อม 27 April ถึง 5 น่าจะเป็นจูลี่นะเนี่ย
อาใจเข้าไปอยู่หัวเข้าตุ๊กตา
เอ้ย อะ ไม่เป็นไรแค่เข้าไปสร้างกันเลย อ้ายมันไม่มีที่ให้ปีนนะสิ เอ๋
กินเหม็นด้วย
เหรอ โอ้จับมือจับมือโอ้ยไม่จับมือได้ยังไง เรื่องใหญ่นะไม่จับมือเนี่ย อืม ปะ ไปต่อไหม
ปกติเขา อันนั้นสไลเดอร์ไหม
สไลเดอร์เหรอเดี๋ยวก็ปื๊ดขึ้นมาปื๊ด
นั่น
เหรออ๋อ ลงน้ำเลยใช่ไหม ต้องไปเล่นที่สวนน้ำแล้ว
ปลาใหญ่ต้องช้างได้นะ
อืม
อุ้ยดารุมาอีกแล้ว
ว้าว
ป๊าป๊าพูดถูกไหมตอนนั้นอะ
พูดถูกว่า
ดารุโตะเหรอ
มันใช่มารุโกะป่ะ
หรือว่าดารุมะ
อ๋อดารุมะ <laughs> ป๊าป๊าพูดชื่อผิดมาตลอดทางเลยใช่ไหม ไม่แก้ให้เลยเออดารุมะ เอ๋ เออ
ว้า
เออ อะไรนะ อ๋อว้าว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 เหมือนจะสะดุด อ่านออกไหม อ่ะป๊าป๊าก็อ่านไม่ออกนะ รีบเขียนรีบรู้เรื่อง การ์ดอวยพร ใครเขียนไว้บ้างนะเนี่ย อ๋อมีแม่ค้าโสดร้านเซรามิก
อันนี้เขียน อันนี้เขียนง่ายๆเลย
กาแฟก็อร่อยคนอ่อยก็น่ารัก
อันนี้เขียนง่ายๆเลย
เหรอรักพ่อรักแม่
ไปดีกว่า
ไปเลย
ตรงนี้มีปลาสองตัว
ปีวัวเหรอ
ตรงนี้ก็มีปลาไม่เยอะ
เหมือนป้ายนี้เป็นป้ายปีวัวแล้วเออป่าไม่เยอะใช่
แต่ดูรั้วสิทำไมมันใหญ่จังเลย
หืม
ฮันน่าจะรอดไปได้เลย
อืมน่าจะติด น่าจะติดหน่อยน่าจะติดหมวก นับว่าเป็นหมวกนิรภัยแท้ๆไปเลยลุยไปหาแม่กัน
อุ้ยตรงนั้นมันก็เหมือน
อ่ะไปทักทายดารุมะสิดารุมะยังมีที่อื่นอีกไหมไปเลย go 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 ไปทักทายดารุมะสิ ปลาเหรอ อ่าใช่เยอะจริงๆด้วย เออปลา อืมไอติมอร่อยอร่อย อร่อยมากไหม โอ้โห อร่อยที่สุดเลยอ่ะงั้นเรา เออ อ่ะงั้นเราลงกัน อ๋อนี่ เหวี่ยงได้อยู่เหวี่ยงได้อยู่ฮันเซล มาแล้วไป ไปเร็ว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  อ๋อจะเหวี่ยงเอาโอ้จักจีจะ จักจีจะ เออเอาเอาเอาโอ้ย โมโหโมโห จักทีเถอะ อ่า อ่าจับจับจับอ่ะจะจับใช่ไหม